ส่งเสียงมาได้เลยครับทุกคน
ขอบคุณมากครับ
เรียบร้อยนะครับ
รีแคปคมชัดลึกบันเทิงค่ะวันนี้แพรวพามาอยู่ที่งานแถลงข่าวการปิดทัวร์ของแบมแบม GOT7 นั่นเองค่ะแบมแบมนะคะ เรียกได้ว่ามาสปอยฉ่ำไม่ว่าจะเป็นสถานที่รวมถึงความพิเศษภายในงาน นอกจากนี้แล้วแบมแบมยังได้กล่าวถึงแขกรับเชิญคนพิเศษเป็นครั้งแรก ภายในงานมีดีเจนุ้ยเป็นพิธีกรดำเนินรายการเรียกว่าโอ้โหสร้างเสียงกรี๊ดตั้งแต่แบมแบมลงมาจากรถ เพราะว่ารถที่ขับมาส่งนั้นคือ BMW เรียกได้ว่าหลายคนต่างส่องทะเบียนรถไม่ใช่น้อยอ่ะแบมแบมพูดอะไรบ้างอยากให้ไปฟังเสียงกันค่ะ
คือจริงๆ รอบที่แล้วผมก็อยากจะจัดแค่ครั้งเดียวเหมือนกันครับผมแต่ว่าก็หลายๆคนเรียกร้อง <laughs> ผมก็เลยเพิ่มวันขึ้นมาอีกรอบหนึ่งครับผมซึ่งก็ ไม่คิดว่าจะโซเอาถึง2รอบด้วยกันนะครับผมซึ่งแต่ว่ารอบนี้ครับก็
อืม
ผมอยากให้มันเป็น Limited Edition Show ครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ครับผมก็เลยขอแค่วันเดียวครับ ทุกคนเรียกร้องผมอาจจะไม่เปิดวันที่2ให้นะครับผมขอแค่วันเดียวแล้วเรา สร้าง เขาเรียกว่าอะไรเดียวครับผม history ใหม่
อ๋ออ๋อ
ภายในวันเดียวเลยดีกว่าครับผมสมัครเนี่ยจริงๆก็เป็นครั้งแรกของผมด้วยนะครับผมก็ คือผมเราก็เคยผมคือแบบก็ดูพื้นที่ตรงเนี้ยมานานแล้ว โอ้โห ลมพัดแรงเลย
แสดงว่าเรื่องราวดีๆกำลังเกิดขึ้นแล้ว
<laughs> ใช่ครับ ศักดิ์สิทธิ์มาก
อ๋อ คุณพระ พุทโธธัมโมสังโฆแบมแบมมีของ
<laughs> จริงๆก็ด้วยสถานที่ด้วยครับผมแล้วก็เรื่องโชว์ครับผมตั้งแต่ set list จนถึง เสื้อผ้า แบบว่าการ remix เพลงใหม่ๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนหมดทุกอย่างทั้งโชว์เลยนะครับผมก็ ถือว่า อาจจะยังคง keyword กับคอนเซปต์เดิมแต่ว่านอกเหนือจากนั้นทุกอย่างจะเปลี่ยนหมดครับผมก็ถือว่ามาดูคอนเสิร์ตใหม่แล้วกันนะครับ ถามว่ามีความพิเศษไหม มีแน่นอนครับผม แล้วก็ จะเป็นอะไรที่ผมว่าเซอร์ไพรส์ทุกคน มากๆแน่ๆครับผม เป็นภาพที่ <laughs> หลายๆคนไม่น่าจะคิดว่าจะเกิดขึ้น เดียวในงานเลยได้ไหมครับเนี่ยผมแบบ
อ๋อ
ไม่อยาก spoil เยอะพี่
เดี๋ยวเซอร์ไพรส์ทีเดียวในงาน
ใช่ครับ
เออ
แบบเปิด opening มาไม่มีเสื้อเลย
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ใช่ เดี๋ยว
แฟนๆร้องเฮ้ยมันจะดีนะ
<laughs> โชว์ที่ทุกคนสามารถเห็นผมได้ใกล้ชัดที่สุด ไม่ว่าคุณจะนั่งอยู่บนสุด หรือว่านั่งอยู่ตรงที่นั่งหรือว่าตรงเป็นตรงยืนตรง standing นะครับผมก็
อืม
เดี๋ยวผมจะนำผังเวทีที่ไม่มีใครเคยเห็นที่ราชมังครับผมเป็นคนแรกครับ
ว้าว
มันก็น่าจะเป็นมันก็มีอยู่อย่างเดียวที่มันจะ perfect หลังจากทัวร์เสร็จนะครับผม เดากันออกไหม ไม่รู้กันจริงๆเหรอ ก็ใช่ครับอาจจะเป็น comeback ครับผม <laughs> ตอนนี้กำลังเตรียมตัวอยู่ก็ ไม่พูดดีกว่าไม่พูดดีกว่า คือ จริงๆผมอยากที่จะเปิดตัว guest คนนี้มานานมากแล้วครับผม <laughs> คือ ผมปล่อยเพลงที่ชื่อว่า Who Are You มา 2 ปีครึ่งแล้วนะครับผม ยังไม่เคย <laughs> perform แบบ original ที่ไหนสักที่เลยครับ แต่ว่าพิเศษแล้วก็หลายๆคนรอคอยกันมานานครับผมซึ่ง
อืมอืม
ไม่รู้สิผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าแบบไม่เคยโชว์ที่ไหนมาก่อนแต่ว่ายังไงก็อยากให้อากาเซ่ชาวไทยได้ดูกันก่อนนะครับผม
นะครับ
ค่ะทั้งหมดนี้นะคะก็คือความพิเศษภายในงานแถลงข่าวของแบมแบมนั่นเองค่ะ แต่เรียกได้ว่าสิ่งที่รอคอยก็คือการปิดทัวร์ครั้งจริงค่ะ ซึ่งจะเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมที่กำลังจะถึงนี้ค่ะใครนะคะที่เป็นอากาเซ่ห้ามพลาดเลยทีเดียวสำหรับวันนี้แพรลงไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
สัญญาครับว่าจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังนะครับผมรอบนี้ราชมังอาจจะเป็นรอบแรกเนาะแต่ว่าถ้าเกิดรอบนี้ ผม proof และทุกคน proof ให้โลกได้รู้ว่า เราเนี่ยทำได้นะครับผมราชมังรอบ2รอบ3ก็ตามมาแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้น เรา สู้ไปด้วยกันนะครับผมเราสู้ไปด้วยกันนะครับผมเราสู้กันมา10 ปีแล้วเนาะอีกแค่2 เดือนทำไมจะสู้ไม่ได้นะครับผมขอบคุณมากครับ